สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่เล่าเรื่องลี้ลับกับหนุ่มคงกระพันครับเล่าเรื่องลี้ลับในวันนี้จะเป็นเรื่องราวจากพี่บุหลัน รันตีนะครับนักท่องป่านักท่องไพรนักผจญภัยตัวจริงเรื่องราวนี้ของพี่บุหลันมาจากหนังสือที่มีชื่อว่าผีหลวงเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปฟังกันเลยครับ ผลจากการนอนจนแทบตัวจะขึ้นขนเพราะฝนพรำทำให้พวกเราออกไปไหนไม่ได้ไปไหนมาไหนไม่สะดวกตลอดระยะเวลาร่วมสิบวันทำให้หลายคนเริ่มคิดถึงบ้านทิดมีก็ดูเหมือนจะคิดถึงคนข้างๆบ้านมากกว่าคนที่บ้านนะครับเพราะบางครั้งแอบเห็นนั่งเงียบๆและนั่งยิ้มอยู่คนเดียวอาการแบบนี้พวกเราก็พากันเดาว่าต้องคิดถึงแฟนแน่ๆ แล้ววันต่อๆมาหลังจากฝนหยุดตกชั่วขณะผมชวนพี่สมศักดิ์จูและจริตออกไปเดินสำรวจเส้นทางกลับไปยังเนินสามชั้นเพราะเรานัดลุงวีซึ่งเป็นพ่อของฤทธิ์ให้ท่านเอารถโฟร์วีลมารับกลับในวันมะรืนเดินลงจากเนินสูงนั้นไปราวอีกชั่วโมงเศษเส้นทางถูกแทรกเตอร์ดันเลาะไปตามไหล่เขาด้านซ้ายเป็นหน้าผาสูงชันด้านขวาเป็นตลิ่งสูงและก็ลาดชันเช่นเดียวกันภูเขาลูกนี้ชุกชุมไปด้วยเลียงผาเพราะบนยอดสูงลิบๆนั้นเป็นทุ่งหญ้าสลับกับป่าหินระเกะระกะล้วนแล้วแต่เป็นหินก้อนโตๆทั้งนั้นไม้ยืนต้นที่ขึ้นอยู่ห่างๆมันแตกยอดอ่อนสีแดงแล้วก็ดอกสีขาวนวลช่อใหญ่มันมีชื่อว่าต้นรักยางรักจะมีสีขาวเมื่อสัมผัสถูกผิวจะกลายเป็นผื่นสีแดงซึ่งมันจะคันมากคนที่แพ้เกสรดอกไม้หรือแพ้ขนสัตว์เพียงแค่เดินลอดใต้ต้นรักมันก็จะคันคะเยอเลยล่ะครับเนื้อตัวจะเกิดเป็นผื่นปืดๆคล้ายกับลมพิษ เราไม่พบตัวเลียงผานอกจากรอยเท้าที่มันย่ำเอาไว้ตามทางเราเดินเลาะขอบทางบ้างเดินข้ามทางบ้างรอยเก้งก็มีรอยหมีก็มีแต่ไม่พบรอยกวางและเสือส่วนหมูป่านั้นไม่ชอบภูเขาสูงๆจึงไม่พบรอยแต่อย่างใด เราเริ่มพบปัญหาเล็กน้อยเมื่อเจอต้นไม้ไหลลงมาจากตลิ่งสูงปิดทับบนเส้นทางเมื่อตัดต้นไม้ออกพอจะให้รถโฟร์วีลปีนข้ามกองดินมาได้แต่เมื่อเดินไปได้อีกสักห้าสิบเมตรเราก็พบกองดินมหึมาไหลลงมาปิดกั้นเต็มถนนไปหมดจอบกับเสียมและพลั่วตักดินมีอยู่ที่แคมป์ไม่ได้นำติดตัวมาด้วยเพราะคาดไม่ถึงว่าจะเจอดินถล่มลงมาปิดทับถนนเช่นนี้ เราพากันไต่ข้ามกองดินนั้นไปแล้วก็พบกับไม้ขนาดใหญ่อีกต้นล้มลงมาปิดทับเส้นทางถัดไปอีกก็มีอีกหลายกองหลายต้นมันเป็นต้นเล็กบ้างใหญ่บ้างตามแต่พื้นที่กว่าจะพ้นไหล่เขาที่แทรกเตอร์ตัดทางขึ้นมาก่อนจะลงสู่ที่ราบในร่องหุบได้เราต้องพบกับกองดินบ้างหินบ้างต้นไม้บ้างที่ถล่มลงมาปิดทางไม่น้อยกว่าห้าจุดใหญ่ๆซึ่งถ้าไม่รื้อออกเราก็คงไม่สามารถนำรถยนต์แล่นผ่านบริเวณนี้ไปได้ เออ ผมว่าเรากลับไปตั้งหลักที่แคมป์กันก่อนว่าจะเอายังไงเจองานช้างเสียแล้วโชคไม่ดีเลย ฝนที่ตกลงมาก่อนหน้านี้หลายวันทำให้ระหว่างทางเป็นแบบนี้และไม่รู้ว่าต่อไปจากตรงนี้มันจะมีถล่มลงมาอีกมากมายเท่าไหร่ ผมบอกทุกคนด้วยอาการวิตกทิดมียืนมองหน้าผาสูงด้วยความกังวล ตายแล้ววะแล้วมันจะถล่มลงมาอีกไหมวะเนี่ยถ้าถล่มลงมาตอนนี้มันคงลงมาทับพวกเราตายหากันหมด ถ้าฝนยังไม่หยุดเนี่ยมันก็ต้องไหลลงมาอีกอาทิตย์มีต้นไม้ใหญ่ๆที่รากมันลอยเพราะแทรกเตอร์มันดันทางเอาไว้มันก็จะโค่นลงมาด้วยเหมือนกันน่ะผมไม่รู้จะปลอบใจทิดมีอย่างไรได้แต่พูดตรงๆกับแกไปแบบนั้น โอ้ยงี้ก็ไม่ต้องกลับบ้านกันพอดีสิวันนี้ ไอ้จูถึงกับเซ็งแล้วก็ส่ายหัวงกๆพรุ่งนี้ก็ต้องช่วยกันรื้อออก ถ้าไม่รื้อรถก็คงเข้าไปขนของที่แคมป์ไม่ได้ ทิดมีมองเหมือนจะสิ้นหวังแกบอกว่ามีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆจะทำยังไงดี จะลอดข้างใต้ต้นก็ไม่พ้นจะตัดออกก็ไม่ได้เพราะมีมีดมีเลื่อยเล่มเล็กนิดเดียว เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทิดมีกลับแคมป์ก่อนดีกว่าพรุ่งนี้ค่อยลุยใหม่ หลายๆคนมันคงไม่เท่าไหร่หรอกเหนื่อยหน่อยแต่วันเดียวน่าจะเสร็จผมให้กำลังใจทุกคนว่าแบบนั้น จูมองผมพูดแล้วมันทำท่าเหมือนเข่าอ่อนเพราะมันดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะสำเร็จได้ในวันเดียว โอ้ยวันเดียวเนี่ยน่าจะเสร็จ คนเสร็จนะไม่ว่างานนะไม่เสร็จหรอกไม่ใช่หนุมานชาญสมรนะเว้ยสร้างถนนเสร็จภายในวันเดียวอะ พวกเราพากันทอดหุยกลับแคมป์ด้วยอาการอิบัดอิโรยเพราะไม่คิดว่าจะต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้และไม่รู้ว่าจะจัดการกับดินถล่มและต้นไม้ที่ขวางทางเราอยู่ได้อย่างไรพี่สมศักดิ์เอาแต่ส่ายหน้าแล้วก็บ่นกระปอดกระแปดไปเรื่อยทิดมีงึมงำเร่งฝีเท้าออกเดินนำขึ้นเนินสามชั้นไปก่อนใคร ที่ตีนเนินเราพบรอยวัวแดงสี่ห้าตัวเดินเลาะไหลทางเล็มกินยอดอ่อนของต้นไม้แล้วก็กินหน่อไม้รุ่นๆของผากในบริเวณนั้นเจ้าจูบอกว่าเมื่อเช้าเราผ่านไปยังไม่มีเลยมันแอบดอดมาตอนไหนก็ไม่รู้สงสัยเจ้าวัวแดงพวกนี้มันคงสะกดรอยตามพวกเรามา เจ้าฤทธิ์ก็ชี้ให้ดูรอยเล็กๆขนาดไล่เลี่ยกันแทรกอยู่กลางฝูงก่อนจะผิวปากเพื่อส่งสัญญาณให้ทิดมีหันกลับมามองเจ้าฤทธิ์บอกว่าน่าจะมีลูกมันมาด้วยสองตัว ฤทธิ์กวักมือให้ทิดมีกลับลงมาพลางทำไม้ทำมือชี้ลงไปที่รอยเท้าบนพื้นทิดมีออกอาการสีหน้าปั้นยากเพราะไม่เข้าใจความหมายที่ฤทธิ์บอกพวกเราก็เลยต้องช่วยกันกวักมืออีกแรง ทิดมีถึงได้ทะเลอทะล่าเดินลงมาจากเนินสามชั้นซึ่งเป็นเนินดินชื้นแฉะเพราะฝนตกติดต่อกันหลายวันด้วยอารามรีบร้อนไม่ทันระวังทิดมีจึงลื่นล้มกลิ้งหลุนๆลงมาไม่เป็นท่าเพราะดินเปียกปืนลูกซองแฝดคู่มือที่คล้องอยู่กับไหล่ถูกลากตามมาจนเปรอะขี้โคลนไปทั้งลำพวกเราแอบอมยิ้มเพราะทิดมีก็คงจะด่าให้ถ้าเห็นว่าพวกเราขำที่แกเป็นอย่างนั้น เจ้าจูก็อดกระเซ้าไม่ได้เมื่อทิดมีผุดลุกขึ้นนั่งแล้วก็หันมาทำตาเขียว <laughs> วัดได้ยาวกี่เส้นละเนินเนี่ยทิดมี <laughs> พี่สมศักดิ์เป็นคนดีปราดเข้าไปฉุดข้อมือให้ทิดมีลุกขึ้นด้วยความเป็นห่วง โอ้ยทิดมีเออมันเป็นยังไงเนี่ยถึงได้พระเริดหงายต๋องซะอย่างเงี้ย <laughs> จับกบได้กี่ตัวละเนี่ยอะ เจ้าจูก็เหน็บต่ออีกว่าโอ้ยจะมีอะไรอ่ะคิดถึงแฟนนะเซ่ใจลอยเถอะ เห็นทิดมีลื่นล้มแล้วทำให้นึกถึงสมัยรุ่นรุ่นตอนเรียนหนังสืออยู่ในกรุงเทพผมไปเป็นเด็กวัดอารามบอยอยู่ที่วัดหงส์รัตนารามภารกิจหลักของเด็กวัดก็คือหิ้วปิ่นโตสะพายย่ามเดินตามหลวงพี่ไปบิณฑบาตเช้าๆก็เดินเลาะกรมอู่ทหารเรือข้างวัดอรุณไปออกโพสามต้นผ่านเข้าไปในสวนอันร่มรื่นของฝั่งธนแล้วก็ไปออกไปทะลุที่วัดสังกระจาย ตรงหน้าวัดแห่งนี้จะมีโยมมาแวะเวียนกันใส่บาตรเยอะหลวงพี่มักรีบรีบเดินเพื่อจะได้ไม่ต้องหยุดรับบาตรหน้าวัดนี้เพราะเมื่อก่อนเคยแวะรับบาตรจากโยมคนหนึ่งแต่โดนพระของวัดนี้โฉบแวบเข้าไปตัดหน้าโดยไม่ทันตั้งตัวผมกับท่านมหาเชือนพอผ่านตรงนี้ก็เลยเดินก้มหน้าก้มตาไปให้พ้นๆเพราะมาสังเกตภายหลังว่าพระที่บิณฑบาตอยู่บริเวณนี้เป็นพระหน้าเดิมๆมีกันอยู่ประมาณ สี่ห้า รูปเท่านั้นพอโยมใส่บาตรลูกศิษย์ก็เอาของจากบาตรแล้วก็เอาไปวางขายต่อให้กับแม่ค้าเวียนไปเวียนมาอยู่อย่างนั้นเรียกว่ารับบาตรเวียนนั่นแหละครับ กับข้าวข้าวหวานก็ชุดเดิมๆถูกขายออกไปแล้วก็เอามาใส่บาตรพระไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบดังนั้นถ้ามีพระวัดอื่นผ่านมาใกล้ๆพระเจ้าประจำก็ต้องคอยกันเอาไว้เพื่อไม่ให้ญาติโยมใส่บาตรได้เพราะถ้าใส่แล้วพระคุณเจ้าท่านนั้นก็จะเอากับข้าวของข้าวของหวานกลับวัดไปเลยเอาวนมาขายอีกไม่ได้นั่นเองล่ะครับเฮ้ยมันมีมานานแล้วนะครับเรื่องราวแบบนี้ต้องทำใจแต่วัดดีๆก็มีพระดีๆก็มีเยอะนะครับไอ้ที่ผมไปเจอสมัยนั้นไม่น่าจะใช่พระแท้น่าจะเป็นพระเก๊นั่นแหละครับ มีอยู่วันหนึ่งฝนตกปรอยๆต้องกางร่มออกบิณฑบาตพอผ่านมาถึงวัดนี้หลวงพี่กับผมก็พากันก้มหน้าก้มตาจ้ำพรวดพรวดเพื่อจะให้ผ่านไปให้เร็วที่สุดทันใดนั้นก็มีเสียงโยมผู้หญิงคนหนึ่งแว่วๆมาว่านิมนต์ก่อนเจ้าค่ะอยู่ริมฟุตบาท ผมเหลือบมองตาหลวงพี่ว่าจะหยุดหรือเปล่าแต่หลวงพี่ก็ยังมุ่งมั่นก้มหน้าก้มตาเดินตัวเกร็งเลยทีเดียวค่อยรู้สึกอุ่นใจเพราะกับข้าวถุงหน้าวัดนี้ไม่มีความอร่อยเลยครับรสชาติยังกับน้ำล้างชามแถมสกปรกอีกต่างหากบางทีก็บูดบิณฑบาตไปแล้วก็ต้องโยนทิ้งเพราะเวลาเขาทำเขาทำขายให้คนซื้อใส่บาตรเท่านั้นส่วนจะกินได้หรือไม่ได้นั้นอร่อยหรือไม่อร่อยเขาไม่ได้สนใจครับไม่เหมือนญาติโยมที่อยู่ทางโพสามต้นถึงแม้จะเดินไกลหน่อยแต่กับข้าวที่ทำใส่บาตรก็สะอาดและอร่อยกว่ากันหลายเท่าซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมเด็กวัดพูดเองนะครับท่านมหาเชือนท่านไม่ได้พูดว่าอร่อยหรือไม่อร่อยท่านเป็นพระท่านพูดไม่ได้ครับนิมนต์เจ้าข้าหลวงพี่เสียงโยมผู้หญิงใจดีคนนั้นนิมนต์ซ้ำและก็เสียงดังขึ้นกว่าเก่าอีกนะครับหลวงพี่ไม่รู้จะทำอย่างไรจึงต้องชะลอฝีเท้าลงเพื่อจะหยุดรับบาตรเพราะเกรงใจว่าโยมแกจะเสียศรัทธา พอพระหยุดโยมผู้หญิงก็ก้าวเท้าฉับๆตามมาเพื่อจะใส่บาตรในเวลาเดียวนั้นเองเสือเหลืองลูกสังกระจายก็โฉบแวบมายืนตัดหน้าหลวงพี่ก็เหลือบตาขึ้นมองก่อนจะเดินจากโดยไม่รอรับบาตรส่วนโยมผู้หญิงที่ละล้าละลังตามมาไม่ทันระวังตัวเพราะมัวแต่มองตามหลังพระแล้วก็พลันเหยียบลงไปบนพื้นฟุตบาทที่มีน้ำขังทำให้ลื่นล้มหงายท้องแอ่งแมงข้าวของหกเกลื่อนกระจัดกระจายโยมผู้หญิงโชคร้ายท่านนั้นก็อุทานเสียงหลง เธออุทานว่าวายคุณพระช่วยหลวงพี่ที่โฉบตัดหน้าท่านมหาของผมเมื่อกี้นี้เห็นดังนั้นนอกจากท่านจะไม่ช่วยท่านยังพูดอีกว่าพระก็ช่วยโยมไม่ได้หรอกเมื่อเช้าพระก็ล้มตรงนั้นเหมือนกันพอพูดจบพระองค์นั้นก็ถกจีวรเดินตัวปลิวหายไปปล่อยให้โยมผู้หญิงที่กำลังยักแย่ยักยันมองตามไปด้วยดวงตาที่เริ่มเห็นธรรมแล้วว่านั่นคือพระเก๊หรือพระแท้ ผมก็คิดของผมเองละครับว่าไม่ให้พระล้มได้ยังไงในเมื่อท่านเดินบิณฑบาตยังก็จะไปออกคอนเสิร์ตหมอลำซิ่งยังไงอย่างนั้นซิ่งน่าดูเลยรีบเดินรีบปาดไม่ต่างอะไรกับรถซิ่งหรอกครับหรือไม่แน่นะครับไอ้พระเก๊ที่ว่านั้นมันถือศีลมันกลัวว่ามันไปช่วยผู้หญิงแล้วต้องสัมผัสโดนเนื้อโดนตัวก็จะกลายเป็นอาบัติซะเปล่าๆเออพระเก๊มันจะไปคิดอะไรกันมากมายขนาดนั้นล่ะครับ หนุ่มคงกระพัน official ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ช่วยกันเป็นสะพานบุญในการอุดหนุนสินค้าจากคงกระพันสโตร์นะครับปัจจัยที่ท่านผู้ชมได้ทำบุญมานะครับก็จะนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์วิหารและสร้างศาสนสถานต่างๆช่วยเหลือการศึกษาของเด็กและยังมีการนำไปใช้ในสาธารณประโยชน์ต่างๆอีกมากมายและแน่นอนที่สุดนะครับว่าเงินส่วนหนึ่งก็จะถูกนำไปช่วยสร้างคอนเทนต์ดีๆที่มีคุณภาพในช่องหนุ่มคงกระพัน official อีกด้วยนะครับเพียงแค่ เอฟ ซี เข้ามาที่ ไลน์ แอดบางอ้อหรือตาม คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้หรือคงกระพันสโตร์ท่านผู้ชมก็สามารถร่วมบุญกับเราได้ทันทีนะครับและผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าเช่าวัตถุมงคลกับเราคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญและก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับผมหนุ่มคงกระพันขอบคุณมากครับ กลับมาเรื่องของเราดีกว่าทิดมีเมื่อลุกขึ้นมาได้ก็ครางโอยโอยเพราะเจ็บก้นกบเดินกระโผลกกระเพลกย้อนกลับมาหา ทิดมีก็บ่นอู้อี้เจ้าฤทธิ์ยกมือปรามให้เบาๆแล้วก็ชี้ให้ดูรอยเท้าวัวแดงที่ย่ำเอาไว้ยังไม่เอี่ยมเจ้าฤทธิ์บอกว่ารอยนี้มันน่าจะเพิ่งผ่านไปก่อนหน้านี้ไม่นานผมก็เลยเข้าไปนั่งยองๆเพื่อจะดูใกล้ๆโอ้ยมันคงจะลงไปในหุบแล้วหาที่นอนกลางดงผักที่ไหนสักแห่งผมว่าไปอย่างนั้นแล้วก็หันไปมองหน้าทุกคนเชิงหารือ ผมคิดว่ารอยเดินนี้มันไม่รีบร้อนมันคงจะหากินไปเรื่อยๆตามไม่นานก็น่าจะทันรอยขนาดนี้ตัวคงจะโตไม่เบา เจ้าจูมันก็เสริมออกมาอย่างหน้ามันเขี้ยวว่าโตไม่โตไม่รู้ละน่าจะพอได้แบกกันละหน้ามันว่าอย่างนั้นผมแงนดูตะวันที่สาดแสงเรื่ออยู่ไรๆใต้หมู่เมฆฟ้ายังครึ้มอยู่แต่ฝนหยุดเม็ดแล้วบอกพี่สมศักดิ์กับทิดมีให้รออยู่ริมทางผมกับฤทธิ์และจูตกลงกันว่าจะออกตามโดยให้จูเป็นคนแกะรอยผมเป็นคนปืนโดยใช้ปลยแปดแปดรุ่นเก่าก้นกรุแต่พลังเหลือเฟือไอ้ฤทธิ์ถือปืนลูกซองแฝดของทิดมีคอยเดินประกบตามหลัง เมื่อแบ่งคนเสร็จสับและอธิบายจนเข้าใจกันดีแล้วผมจึงหันไปหาพี่สมศักดิ์กับทิดมีผมบอกให้แกรออยู่ตรงนั้นก่อนจะลองแกะรอยดูสักชั่วโมงถ้าไม่ทันก็จะกลับให้เอาปืนซีแซดติดเอาไว้กระบอกหนึ่งผมส่งจุดสองสองซีแซดเอาไว้ให้ติดตัวเอาไว้เพื่อพอได้อุ่นใจทิดมีเอื้อมมือมารับปืนไว้แต่สีหน้าไม่สู้ดีนักพอเราพากันออกเดินทิดมีก็บ่นพึมพำตามหลังอีกครั้ง โอ้ยไม่รู้จะไปยิงมันทำไมแล้วใครจะแบกกลับล่ะพวกเราพากันหยุดกึกทันทีเมื่อทิดมีพูดจบ เจ้าจูกับเจ้าฤทธิ์สบถออกมาเบาๆพอได้ยินกันเพียงสามคนเท่านั้นเว้ยระยำแล้วสิปากพาจนแล้วเนี่ย ผมไม่สนใจอะไรเดินจ้ำอ้าวขึ้นถนนเพื่อกลับแคมป์เจ้าจูกับเจ้าฤทธิ์ไม่วายที่จะหันไปค้อนทิดมีค้อนกันทีนึงเรียกว่าแปดตลบเลยทีเดียวพี่สมศักดิ์ก็เดินไปบ่นไปว่าตกลงจะตามวัวหรือว่าจะกลับแคมป์กันแน่ส่วนไอ้จูก็ตอบออกมาแบบหงุดหงิดว่าโอ้ยไม่ตามแล้วเว้ยวัวแดงวัวขาวอะไรนั่นน่ะโธ่ทิดมีทำเสียฤกษ์เสียยามหมดเลยอ่ะผมก็เลยต้องอธิบายให้พี่สมศักดิ์แกเข้าใจถึงธรรมเนียมของพรานป่าตะวันตกที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งนมนานแล้วว่าเมื่อพรานเข้าป่าจะล่าสัตว์ห้ามทักหรือสั่งล่วงหน้าว่าจะเอาเท่าโน้นเอาเท่านี้คนเขาถือหรือไม่ก็บอกว่าพอแล้วเดี๋ยวกินไม่หมดแบกไม่ไหวเป็นต้นห้ามพูดเป็นเด็ดขาดมันเป็นลางไม่ดีเหล่านี้ล้วนแต่เป็นอาเพศและลางร้ายทั้งสิ้นพรานป่าเขาถือกันนักประโยคทิดมีที่พูดว่าใครจะแบกทั้งทั้งที่เพิ่งจะเริ่มออกแกะรอยยังไม่ทันจะได้ลั่นไกปืนพวกพรานจะถือว่าเป็นลางร้ายถ้าขืนตามไปก็อาจจะต้องโดนวัวแดงขวิดไส้ทะลักเอาง่ายๆหรือไม่มันก็จะไล่ชนพวกเราจนกลิ้งโคโร่ตกเขาตายไปอย่างนั้นละ่ะดังนั้นเวลาเข้าป่าห้ามทักเรื่องไม่ดีหรือสั่งล่วงหน้าไว้ก่อนว่าจะเอาเนื้อมาฝากบ้างจะเอาเขามาฝากบ้างเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นการฝืนธรรมเนียมพรานทั้งสิ้น แม้แต่เอาหม้อข้าวไปตักน้ำในลำธารกะเหรี่ยงบอกว่าฝนจะตกให้ใช้ภาชนะอย่างอื่นตักแทนถ้าไม่เชื่อก็ลองดูประเดี๋ยวจะหาว่าผมพูดจาเพ้อเจ้องมงายแต่คนโบราณเขาถือกันแบบนี้เขาเชื่อกันมาแบบนี้จริงๆครับ เราพากันกลับถึงแคมป์ด้วยความอ่อนระหยโรยแรงเพราะว่าเดินไปไกลหลายชั่วโมงเหงื่อการไหลชุ่มฟ้าก็ยังไม่เปิดนักพอได้หย่อนก้นลงนั่งรากก็แทบงอกไม่อยากจะลุกเลยตะโกนบอกวันชัยที่นั่งเฝ้าหม้อข้าวให้รินน้ำชาร้อนๆมาเสิร์ฟให้หน่อยเพราะตอนนี้คอแห้งเต็มทนแล้วครับ ผมรับแก้วน้ำชามาจิบช้าๆเรื่อยๆแล้วก็บอกเขาว่าขอบใจสักพักพอรู้สึกสดชื่นขึ้นไม่นานเหงื่อก็แห้งเพราะอากาศโดยรอบนั้นค่อนข้างที่จะเย็นทิดมีเอาอีกแล้วสงสัยแล้วก็พูดออกมาว่าโอ้ยร้อนแทบตายดันกินน้ำชามันจะเข้าท่าหรือว่าบุหลัน ของร้อนมันก็ต้องแก้ด้วยร้อนนะพี่ผมบอกแกอย่างนั้นก่อนจะลุกขึ้นบิดขี้เกียจเสียจนกระดูกลั่นกรอบกรอบแข่งกับเสียงท้องร้องจอกจอกเพราะว่าหิวข้าวก็เลยหันไปชวนวันชัยถามมันว่ามีอะไรกินบ้างหิวจนตาลายแล้ววันชัยตอบเสียงดัง แกบอกว่าข้าวสุกแล้วแต่ยังไม่มีกับข้าวผมเห็นจูกับฤทธิ์รูดตัวลงไปนั่งแงวอยู่กับพื้นอย่างเก่าด้วยความเสียใจหลังจากที่ได้ยินวันชัยพูดพี่สมศักดิ์ก็บอกออกมาเสียงอ่อยๆว่าโอ้ยก็มีน้ำพริกก็พอกินได้แล้วนี่เออเอาเลยไหมล่ะผมได้แต่พยักหน้างึกๆทิดมีก็เสนอว่าให้ต้มไข่กินกันดีกว่าผมก็เลยบอกเขาให้จัดการได้เลยส่วนวันชัยเห็นเขาล้วงพริกสดหัวหอมและกะปิออกมาย่างไฟน่าจะหิวมากจนทนไม่ไหวแล้วผมเดินเลยไปรินน้ำในถังข้างเต็นท์ออกมาลูบเนื้อลูบตัวให้มันรู้สึกสบายเสร็จแล้วก็ไปช่วยวันชัยย่างพริกสดส่วนกะปินั้นเขาวางแปะไว้ข้างๆหม้อข้าวในระหว่างที่กำลังดงหม้อกว่าจะเหือดกะปิก็สุกหอมพอดี ผมหยิบหัวหอมขึ้นมาทำท่าจะเสียบไม้วันชัยหันมาเห็นแล้วก็หัวเราะวันชัยบอกว่าหัวหอมเนี่ยโยนใส่กองไฟไปเลยแล้วค่อยเขี่ยให้พลิกไปพลิกมาพอเปลือกนอกไหม้ข้างในก็ใช้ได้แล้วมีคนสงสัยว่าทำไมน้ำพริกกะเหรี่ยงต้องเอาของพวกนี้มาย่างไฟด้วยน้ำพริกกะปิคนไทยก็ไม่เห็นต้องเอามาย่างหยิบใส่ครกแล้วก็โขลกกินได้เลยเสร็จแล้วก็ปรุงรสให้อร่อยมันก็กินได้แล้วไม่เห็นต้องเอาไปย่างไฟแต่จริงๆแล้วผมคิดว่าที่คนกะเหรี่ยงเขาย่างไฟซะก่อนมันก็จะทำให้เก็บไว้กินได้หลายๆวันนั่นเองล่ะครับทิดมีเห็นน้ำพริกถ้วยกระจ้อยร่อยแกก็เลยบอกว่ามื้อเย็นมื้อเดียวก็หมดแล้วถ้าน้ำพริกครกแค่นี้ทิดมีหายเข้าไปในดงกล้วยป่ากับแสนแกหายไปร่วมครึ่งชั่วโมงแล้วแกก็ได้หัวปลีมาสองหัวปอกมาให้เสร็จจะเอาอะไรอีกก็บอกมาแกว่าอย่างนั้นผมยื่นหัวปลีให้ฤทธิ์แล้วก็นำไปหั่นเป็นชิ้นๆผมเอาหัวปลีกล้วยป่าเอามาทำเป็นผัดน้ำมันเมื่อทำอย่างนั้นมันจะมียางสีดำออกมาจับที่ขอบกระทะเหนียวแล้วก็ล้างออกยากแต่ว่ารสชาติของมันอร่อยอย่าบอกใครเลยนะครับยิ่งกินกับข้าวสวยร้อนๆจิ้มน้ำพริกกะเหรี่ยงรสต้นตำรับโอ้โห แม่ช้อยก็แม่ช้อยเถอะครับคงจะโกรธตายเลยนะครับถ้าไม่แบ่งให้แกชิม หลังอาหารค่ำไม่มีอะไรดีไปกว่าการนั่งดื่มกาแฟร้อนๆแล้วก็จิบชาตราหมาแดงเพื่อล้างคาวในลำคอแล้วก็ไล่เสลดที่ทำท่าจะออกมาพันเวลาจามอากาศชื้นและฉ่ำฝนอย่างนี้ก็ต้องคอยระวังไม่ให้ตัวเองเป็นหวัดนะครับพยายามดื่มเครื่องดื่มร้อนๆเช่นชากาแฟพร้อมกับนั่งอยู่ข้างๆกองไฟอย่างสม่ำเสมอ ทำแบบนี้จะช่วยรักษาความอบอุ่นในร่างกายไว้ได้ดีมากๆเวลาเข้าป่าผมจะซื้อน้ำตาลทรายแดงติดไปสำหรับชงกาแฟและปรุงอาหารไม่ใช้น้ำตาลทรายขาวเพราะสารฟอกขาวที่ใช้ฟอกสีน้ำตาลเป็นสารเร่งความเครียดสารตัวนี้จะก่อให้เกิดสารอนุมูลอิสระที่จะไปทำลายเซลล์เนื้อเยื่อต่างๆของอวัยวะในร่างกายทำให้ทุกอย่างเสื่อมก่อนวัยอันควรและที่สำคัญมันจะทำให้แก่ก่อนวัยจนทำให้สาวๆหนีหายได้เลยนะครับครีมเทียมก็เหมือนกันพวกนี้มันทำมาจากน้ำมันพืชซึ่งมันก็ทำให้อ้วนอยู่แล้วน้ำตาลก็เป็นแหล่งพลังงานที่ทำให้อ้วนเหมือนกันจึงไม่จำเป็นต้องเพิ่มพลังงานให้มากเกินกว่าการควบคุมของร่างกายหรอกครับส่วนคาเฟอีนในกาแฟที่อ่านหนังสือมามันก็มีโทษไม่เบาเพราะสารตัวนี้มันจะเข้าไปขับแคลเซียมออกจากไตดื่มมากก็ทำให้ร่างกายขาดแคลเซียมซึ่งก็จะส่งผลทำให้ตอนที่เราแก่ๆหรือว่าอายุมากขึ้นก็อาจจะเกิดภาวะโรคกระดูกพรุนได้นะครับคนกินกาแฟก็คล้ายกับคนที่ดูดบุหรี่นะครับเปรี้ยวปากขึ้นมาใครหน้าไหนอย่าได้พกตำราอย่าได้พกหนังสือมาอ้างคุณอ้างโทษเลยครับไม่ว่าอย่างไรก็จะต้องกินเพราะติดมันไปแล้วเกิดมาห้ามมาพูดมากบางทีก็ได้ฉะปากได้ทะเลาะเบาะแว้งกันซะอย่างนั้นล่ะครับโตๆกันแล้วไม่ต้องมาสอนไม่ต้องมาบอกให้รำคาญใจคนกินกาแฟเขาก็จะรู้กำลังตัวเองวันหนึ่งถ้ากิน สองถึงสาม แก้วก็จะต้องตั้งตานอนนอนตีลังกาเล่นกว่าจะได้หลับก็เที่ยงคืนนู่นละครับเพราะกินกาแฟเข้าไปเยอะกว่าจะข่มตาหลับลงได้มันก็คงต้องใช้เวลาแล้วก็มีหลายคนนะครับที่กินกาแฟวันละมากกว่า สามสี่ แก้วสำหรับผมแล้วก็จะถือว่ามากเกินไปก็ต้องให้มันพอดีนะครับมากเกินไปก็ไม่ดีน้อยเกินไปมันก็ไม่ตื่นมันก็จะง่วงอยู่อย่างนั้นทั้งวันล่ะครับ ทิดมีเดินออกไปที่จอผ้าขาวล่อแมลงเขาเอาไม้เรียวเขี่ยมอดนั่งเขี่ยเล่นด้วยความเพลิดเพลินมอดหรือผีเสื้อกลางคืนตัวใหญ่ๆบางครั้งก็มีผีเสื้อค้างคาวแล้วก็มีพวกผีเสื้อหางยาวสีเขียวใบตองอ่อนโฉบเข้ามาเล่นไฟบ่อยเหมือนกันแต่มันยังไม่ยอมเกาะที่จอผ้าขาวรวมกับมอสธรรมดาแต่เกาะอยู่สูงบริเวณใบไม้ผีเสื้อกลางคืนหรือว่ามอสนี้ที่ผมกำลังพูดถึงนี้นะครับมันคือผีเสื้อค้างคาวและผีเสื้อหางยาวซึ่งผีเสื้อหางยาวทุกชนิดในสกุล Actias จัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบห้า เนื่องจากว่ามันอยู่ในสภาวะใกล้สูญพันธุ์โดยที่ห้ามซื้อขายและห้ามมีไว้ครอบครองเป็นอันขาดนะครับ ส่วนผีเสื้อกลางวันที่เรียกว่าบัตเตอร์ฟลายจะมีการสำรวจพบและจำแนกชนิดไว้แล้ว ซึ่งทั่วโลกก็จะมีประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ชนิด แบ่งออกเป็นวงต่างๆ ห้า วง ก็คือวงผีเสื้อหางติ่ง ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ชนิด วงผีเสื้อหนอนกะหล่ำ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ชนิด วงผีเสื้อขาหน้าผู้ เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ชนิด วงผีเสื้อน้ำเงิน หกพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชนิด วงผีเสื้อบินเร็ว สามพันหกร้อยห้าสิบแปด ชนิด ในประเทศไทยมีการสำรวจพบผีเสื้อครบทั้งห้าวง แต่ยังไม่สามารถระบุจำนวนชนิดได้อย่างแน่นอน คาดว่าน่าจะมีไม่น้อยกว่า หนึ่งพันสามร้อย ชนิด โดยมีผีเสื้อกลางวันที่ถูกจัดให้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองอยู่ด้วยกัน เจ็ด ชนิดก็คือ หนึ่ง ผีเสื้อสมิงเชียงดาวทุกชนิด สอง ผีเสื้อรักแร้ขาว สาม ผีเสื้อไกเซอร์ทุกชนิด สี่ ผีเสื้อนางพญาทุกชนิด ห้า ผีเสื้อหางดาบตาลไหม หก ผีเสื้อถุงทอง และ เจ็ด ผีเสื้อหางติ่งสะพายเขียว ผีเสื้อกลางวันทั้งเจ็ดชนิด ห้ามซื้อขายและห้ามมีไว้ในครอบครองนะครับ ผมนึกถึงผีเสื้อเจ้าหญิงคาลิโดเนียที่พี่สมศักดิ์จับได้เมื่อวานนี้ มันทำให้อดไม่ได้ที่อยากจะเปิดกล่องเหล็กหยิบออกมาชมความงามกันอีกสักครั้ง ผมพูดขึ้นมาลอยๆ โดยไม่ใส่ใจว่าจะมีใครได้ยินหรือเปล่าว่า โอ้ย ตัวเดียวก็พอแล้ว ที่เหลือก็ปล่อยให้มันขยายพันธุ์อยู่ในป่ามอลำเลิงนี่แหละ ยิ่งหายากหายากอยู่ด้วย พี่สมศักดิ์แกไม่รู้ว่าจะได้ยินคำพูดของผมหรือเปล่า แต่แกก็บอกขึ้นมาว่า ผีเสื้อพวกเนี้ยหายากอยู่ที่ป่ากะเหรี่ยงอะดีแล้ว ขืนไปอยู่เชียงใหม่ ป่าเนี้ยหมดไปแล้ว ก็โดนพวกคนเหนือนั่นแหละครับ เขาจะจับไปขายได้เงินมาก โดยเฉพาะพวกนักสะสมชาวญี่ปุ่น ชอบผีเสื้อแปลกๆที่บริเวณทางเหนือของประเทศไทยมากนะครับ ซึ่งทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้น เขาก็ยืนดูมอส ยืนมองแมลงมาเล่นกับแสงไฟ แล้วก็คงเห็นด้วยกับคำพูดของผม ว่าสัตว์มันก็ควรอยู่คู่กับป่า แม้มันจะเป็นเพียงแมลงตัวเล็กๆ แต่มันก็มีชีวิต มันสร้างความสวยงาม ความสมบูรณ์ให้กับป่าแห่งนี้ เราจับมันไปเรียนรู้ จับมันไปศึกษา แค่พอจำเป็น ไม่กี่ตัวก็พอแล้ว ที่เหลือก็ให้มันได้ใช้ชีวิตอยู่ในนี้ อยู่ในโลกที่มีความสุขของมัน เราเป็นเพียงผู้ชม ผู้ที่มาท่องเที่ยว ก็เพียงชื่นชม แล้วก็กลับไปพร้อมกับความประทับใจ ก็เท่านั้นแหละครับ หลังจากเสร็จภารกิจในค่ำคืนนี้พวกเราก็แยกย้ายกันเข้านอนก่อนที่จะต้องพบกับงานหนักในวันพรุ่งนี้เพราะแน่นอนว่าการจะขนอุปกรณ์ขนสิ่งของทุกอย่างจากการเข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษาเพื่อที่จะออกกลับไปยังบ้านของทุกคนนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายซะแล้วเพราะหน้าผาที่ถล่มลงมาขวางทางเอาไว้จากการที่ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน จนดินและรากต้นไม้อุ้มน้ำเอาไว้ไม่ไหว พรุ่งนี้เราคงต้องเจอกับงานหนักแสนสาหัสในการเคลียร์ทางเพื่อออกไปให้ได้แต่แน่นอนว่าผาที่ถล่มลงมามันก็ทำให้เราได้ใช้ชีวิตอยู่ในป่าเพิ่มมากขึ้นมีเวลาที่ทำให้เราได้สัมผัสกับบรรยากาศป่าหน้าฝนทำให้เราสูดลมหายใจได้อย่างเต็มปอดและก็ได้ทำในสิ่งที่พวกเรารักได้นานขึ้นนั่นก็คือการท่องเที่ยวป่านะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเจ้าป่าเจ้าเขาก็คงจะดลบันดาลให้พวกเราโชคดีที่ไม่ทำให้พวกเรากลับออกมากำลังเดินทางกลับบ้านแล้วหน้าผาดินจำนวนมหาศาลต้นไม้จำนวนมหาศาลก็ถล่มลงมาใส่พวกเราพอดีผมก็อาจจะไม่มีชีวิตได้กลับมาเขียนงานดีๆให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังเหมือนกับทุกวันนี้นะครับเพราะว่าพวกเราก็อาจจะจากโลกนี้ไปแล้วแต่เคราะห์ดีที่ว่าหน้าผามันถล่มลงมาก่อนที่เราจะกลับบ้านพอดีอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ยังดีที่มีชีวิตรอดมาได้แล้วก็ได้อยู่ชื่นชมป่าต่ออีกตั้งสองวันนะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมกับเพื่อนๆจริงๆเลยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของพี่บุหลันรันตีนะครับเรื่องราวของการทำงานในฐานะนักเก็บตัวอย่างแมลงจากป่าดงดิบเพื่อนำไปศึกษาไปเรียนรู้เรื่องราวของสิ่งมีชีวิตในบริเวณป่าแห่งลุ่มน้ำบางขยูนะครับหากท่านผู้ชมชอบคอนเทนต์ในช่องของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับช่องหนุ่มคงกระพันก็สามารถอุดหนุนสินค้าจากคงกระพันสโตร์ได้นะครับอุดหนุนสินค้าของเรามั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญและก็จะได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆสนุกๆแบบนี้ตลอดไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ